เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า หลังจากที่กายละเอียดคุณแม่ของลูก ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นกายของเทพธิดาสุดสวยโสภาแล้ว ตัวท่านก็เกิดความรู้สึกอัศจรรย์ใจ และก็ปลื้มปิติใจในผลแห่งบุญที่ ปรากฏเกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และเมื่อท่านเทพธิดาใหม่ หรือคุณแม่ของลูกได้มองดูรูปกายของตัวท่าน ที่มีความสวยสดงดงามมากๆแล้วเนี่ย หัวใจของท่านก็ยิ่งพองโตและอิ่มเอิบเบิกบานในบุญอย่างสุดๆ แล้วก็ในเสี้ยววินาทีนั่นเองเนี่ยกายอันเป็นทิพย์ของท่าน ก็พลันเปล่งรัศมีสีสันออกมา เป็นประกายระยิบระยับปิ๊งปิ๊งปังปังแวววับจับตาเป็นอย่างมาก นี่ จากนั้นท่านเทพธิดาใหม่หรือคุณแม่ของลูก ก็ได้ใช้ทิพยจักษุ ตรวจตาดูลูกของท่าน โอ้นี่ขนาด เป็นเทพธิดาใหม่ท่านยังเป็นห่วงใยลูกเนาะ ใช้ทิพยจักษุตรวจตาดูลูกๆของท่านด้วยความรัก และความผูกพัน และเมื่อตัวท่านได้ตรวจตาดูลูกๆของท่านด้วยทิพยจักขุแล้ว ตัวท่านก็ได้เห็นลูกๆของท่านกำลังช่วยกันจัดเตรียมงานศพให้กับ ร่างของท่านอยู่ แต่ลูกๆของท่านก็น่ารักกันทุกคนเนาะ และเมื่อตัวท่านได้ทราบเช่นนั้นตัวท่านก็ยิ่งรู้สึกซาบซึ้งและปลื้มปิติใจในความกตัญญูกตเวทีที่ลูกๆทุกคน มีต่อตัวท่านเป็นอย่างมาก ความกตัญญู คนดี ความดี
คนดีทำยาก
อ๋อลูกๆของท่านนี่ทำความดีง่ายๆนี่เนาะ แล้วมาถึงช่วงประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมร่างของท่าน ท่านเทพธิดาใหม่ก็ได้เคลื่อนเทวรถ ไปร่วมพิธีฟังสวดพระอภิธรรมด้วยความรู้สึกที่ชุ่มชื่นเบิกบานใจอย่างสุดๆซึ่งในระหว่างที่ท่านเทพธิดาใหม่กำลังฟังพระสวด พระอภิธรรมอยู่นั้น ตัวท่านก็ได้น้อมนำใจท่านมาจรดนิ่งอยู่ที่กลางขององค์พระ ที่ชัดใสสว่างที่ศูนย์กลางกายของท่าน ในกลางกายทิพย์เลยได้เลยจ้ะ และเมื่อใจท่านเทพธิดาใหม่ หยุดนิ่งอยู่ที่กลางองค์พระเช่นนี้เนี่ย จะเป็นผลทำให้กระแสทานแห่งบุญต่างๆที่ตัวท่านได้ตั้งใจ ทุ่มเทสั่งสมไว้อย่างชีวิตเป็นเดิมพันมากว่า 25 ปี ได้ช่องมาหล่อเลี้ยงใจของตัวท่านอยู่ตลอดเวลา นี่นะ ทำบุญมาตั้งแต่ปี 2528 ถึง 2553 บุญก็ตั้งเยอะแยะเอาโดยย่อก็แล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบุญหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารด้วยทองคำบุญสร้างวิหารหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร บุญสร้างสภาธรรมกายสากลหลังคาจากและหลังปัจจุบัน บุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวบุญสร้างลานธรรมบุญสร้างวิหารคด บุญสร้างโมดุลและหลังคาวิหารคด บุญซื้อที่ดิน 2,000 ไร่และบุญประทานรองกฐินทุกปี โอ้เยอะแยะตั้งว่าเป็นปีจึงจะจบ เป็นต้นนี่นะจ๊ะ ได้ช่องมาหล่อเลี้ยงใจของตัวท่านอยู่ตลอดเวลา พอเป็นเช่นนี้จึงส่งผลทำให้กายของท่านเทพธิดาใหม่มีความผ่องใส และสว่างไสวยิ่งขึ้นเป็นอย่างมากเห็นไหมจ๊ะพอเราปลื้มในเรื่องบุญที่เราได้ทำไว้นี่ โอ้พอใจผ่องใสกายทิพย์ก็ผ่องใสด้วยนี่นะจ๊ะ หลังจากที่พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมได้เสร็จสิ้นลง ท่านเทพธิดาใหม่ก็ไม่รอช้าได้เคลื่อนเทวรถของท่าน กลับมาที่สภาธรรมกายสากลเพื่อมาเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา กับนักเรียนอนุบาลทุกๆคน ซึ่งณช่วงเวลานั้นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยายังอยู่ที่บ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์ ที่สภาธรรมกายสากล ซึ่งในช่วงที่ท่านเทพธิดาใหม่กำลังนั่งฟังธรรมจาก พระเถระอยู่นั้น ตัวท่านก็ได้น้อมนำใจมาจรดนิ่งอยู่ที่กลางขององค์พระ ที่ชัดใสสว่างควบคู่ไปกับการฟังธรรมอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าใจของท่านเทพธิดาใหม่นั้นไม่ห่างจากองค์พระ ในกลางกายท่านเลยนั่นเอง ยิ่งในช่วงที่พระเถระพูดถึงเรื่องอานิสงส์การบวช ท่านเทพธิดาใหม่ก็จะยิ่งรู้สึกอินและก็ปลื้มปิติใจมากๆเมื่อตัวท่านนึกถึงภาพของตัวลูกนี่ลูกชายท่านนะจ๊ะที่ส่งเคสมานี่นะจ๊ะ ที่เคยบวชให้กับท่าน แต่ถึงกระนั้นตัวท่านก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดายแบบลึกๆว่า ตัวท่านเองต้องมาเสียชีวิตเสียก่อน ไม่เช่นนั้นตัวท่านคงจะได้เห็นลูกชายของท่านทั้งสองคนบวชให้กับท่านอย่างแน่นอน เพราะในตอนนั้นลูกชายของท่านทั้งสองคนกำลังจะบวชพระในโครงการสมบทหมู่ รุ่น100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยรุ่นแรก นี่รุ่นหนึ่งเนาะนี่รุ่นหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าตัวท่านจะไม่สามารถ ยื้อลมหายใจความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้ แต่ตัวท่านก็รู้สึกเป็นสุขใจและก็ปลื้มปิติใจที่ตัวลูก คือลูกของท่านนี่นะจ๊ะ ได้เคยบวชและเป็นเนื้อนาบุญให้กับท่าน เมื่อใจท่านเทพธิดาใหม่เกาะเกี่ยวอยู่กับบุญบวชของ ลูกชายท่านเช่นนี้นะ ภาพของบุญต่างๆที่ ตัวลูกเองได้เคยสั่งสมไว้ในสมัยที่ตัวลูกได้บวช ก็มาปรากฏฉายตัวท่านได้เห็นแบบฉากต่อฉาก ช็อตต่อช็อต ซึ่งเป็นผลทำให้ใจท่านเทพธิดาใหม่มีความรู้สึก ชุ่มชื่นเบิกบานและอยู่ในบุญอย่างสุดๆพอเป็นเช่นนี้กายท่านเทพธิดาใหม่จึงยิ่งผ่องใสสว่างไสว อย่างไม่มีประมาณเลยทีเดียวสว่างมากนี่นะจ๊ะ และหลังจากที่ การแสดงธรรมในโรงเรียนอนุบาลได้เสร็จสิ้นลง ท่านเทพธิดาใหม่ก็ได้กลับไปนั่งสมาธิอยู่บนเทวรถของท่าน ซึ่งจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อนึกทบทวนบุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้เคยทุ่มเทสั่งสมเอาไว้ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันมากว่า 25 ปี โดยใจจะพองโตและอัดแน่นไปด้วยบุญอย่างสุดๆซึ่งก็เป็นผลทำให้ภาพของบุญต่างๆ ได้มาปรากฏฉายอยู่ภายใน ใจของท่านอย่างตลอดต่อเนื่อง แบบ non-stop เลยทีเดียวนี่นะจ๊ะ จนกระทั่งมาถึงช่วงหัวค่ำของวันที่3นับจากวันที่ท่านได้เสียชีวิต บุญต่างๆที่มาปรากฏฉายอยู่ภายในใจของท่านเทพธิดาใหม่ อย่างตลอดต่อเนื่องแบบ non-stop นั้น ได้ส่งผลทำให้องค์พระภายในกลางกายท่านเทพธิดาใหม่ ได้ทวีความใสความสว่างมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านเทพธิดาใหม่จึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะเดินทางกลับไปสู่วิมานท่านในเทวโลก และตัวท่านก็ไม่รอช้าได้มาเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อฟังธรรมะกับพระเถระเป็นครั้งสุดท้าย โดยไม่ได้ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมร่างท่านอีกเลย นี่เนอะก็แล้วแต่ลูกท่านจะทำยังไงนะ เพราะท่านไม่ได้ใช้แล้วเนาะ นี่เนาะ และเมื่อการแสดงธรรมในโรงเรียนอนุบาลได้เสร็จสิ้นลง ท่านเทพธิดาใหม่ก็ได้กราบลาพระเถระที่ตัวท่านเคารพเลื่อมใส เพื่อเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับไปสู่เทวโลก จากนั้นตัวท่านก็ได้ลอยวืดขึ้นไปสู่เทวรถของท่าน และเมื่อท่านเทพธิดาใหม่ลอยวืดมานั่งอยู่บนรัตนบัลลังก์หลัก กลางเทวรถแล้วเนี่ย ตัวท่านก็ได้เคลื่อนเทวรถ ไปเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์เป็นครั้งสุดท้าย แล้วตัวท่านก็ไม่รอช้าได้นำเทวรถของท่าน กลับสู่ดุสิตบุรีวงศ์มนวิเศษเขตเสบียงอย่างสง่างามในทันที ภายหลังจากที่ท่านเทพธิดาใหม่ ได้เดินทางกลับไปถึงดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษ เขตเสบียงแล้วเนี่ย ตัวท่านก็รู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นกับทิพยสมบัติ และก็ทิพยวิมานตัวท่านเป็นอย่างมากเลย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในทิพยวิมานของตัวท่านนั้น ล้วนเกิดจากผลแห่งบุญทุกๆบุญ ที่ตัวท่านได้ทุ่มเทสั่งสมไว้อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ในสมัยที่ตัวท่านมีชีวิตอยู่ทั้งสิ้น เห็นไหมจ๊ะว่าท่านอัตตาหิตโนนาโถเนอะ ท่านพึ่งตัวนั่นเองสร้างความดี ไปสู่เทวโลก โดยเฉพาะทิพยวิมานของท่านเทพธิดาใหม่นั้น จะมีลักษณะเป็นวิมานทองประกายเพชร ประดับด้วยรัตนชาติ ที่มีความวิจิตรตระการตาและสวยสดงดงามอย่างสุดๆคือวิมานทองมีประกายเพชรและยังประดับรัตนชาติอีกเลย สวยมากเลย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ทิพยวิมานท่านเทพธิดาใหม่ หรือคุณแม่ลูก มีลักษณะเป็นวิมานทองประกายเพชรประดับด้วยรัตนชาติ ที่มีความวิจิตรการตาและสวยสดงดงามอย่างสุดๆนั้น ตอนนี้ก็เกิดจากผลแห่งบุญที่ตัวท่าน ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม นี่นะจ๊ะใครอยากจะได้วิมานทองประกายเพชรเตรียมนั่งให้ดีนะ จนตัวท่านได้เห็นองค์พระภายใน ที่ชัดใสสว่างในช่วงท้ายของชีวิตท่าน แต่เราไม่ต้องไปคอยช่วงท้ายนะเอาช่วงนี้ เอาพรรษานี้นะ มาส่งผลร่วมกับ บุญทุกๆบุญที่ตัวท่านได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมไว้อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มากกว่า25ปีนั่นเอง นี่ไง ทำไมเราจะต้องทำบุญบ่อยๆ เห็นไหมจ๊ะ นี่ไง เพราะว่าเราใช้บุญเก่าหมดไปทุกวันนะ หมดบุญก็หมดลม หมดลมก็หมดสิทธิ์ในการสร้างบารมีในการครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะจ๊ะ เมื่อบุญหมดลงไปทุกวันก็ต้องสร้างบุญกันไปทุกๆวันนี่แหละจ้านี่เป็นเรื่องจำเป็นจ้า ทานบารมีก็จะส่งผลให้เรารวย ทำไมจะต้องรวย
ลองไปจนดู
เอาใช่จ้ะ <laughs> หัวหน้าฉันฉลาดเนอะ ในเวลาต่อมาเมื่อลูกชายทั้งสองคนท่านเทพธิดาใหม่ ได้ออกบวช เป็นพระภิกษุ ในโครงการสมบทหมู่รุ่น100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย รุ่นหนึ่ง รุ่นแรกเนาะ ในตอนต้นปีพุทธศักราช 2553 แล้ว แม้ว่าท่านเทพธิดาใหม่จะไม่ได้เดินทางมาร่วมงานบวช ของลูกชายสุดเลิฟทั้งสองคนของท่านก็ตาม แต่ตัวท่านก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับ การบวชของลูกชายทั้งสองคนของท่านด้วยทิพยจักษุ นี่เล็งมาเห็นเลยนะ อีกทั้งตัวท่านยังได้คอยเล็งแลและอนุโมทนาบุญ กับลูกชายทั้งสองท่านในระหว่างที่บวชด้วย นี่ละจ้า ลูกพระธรรมทายาทที่รักทั้งหลายพึงฟังไว้นะจ๊ะ นี่นะรุ่นพี่ของเราเคยบวชไปแล้วรุ่นหนึ่งเนี่ย นี่ไง ระหว่างบวชบุญเกิดขึ้น โยมมารดาซึ่งเป็นเทพธิดาอยู่บนดุสิตบุรี ยังต้องเล็งแลและอนุโมทนาบุญด้วยทิพยจักษุ กับการบวช ของลูกชายของท่านทั้งสองเห็นไหมจ๊ะ งั้นลูกพระธรรมทายาทก็เช่นเดียวกันเนาะ พึงสั่งสมบุญเอาไว้ทุกอนุวินาที ตัวท่านได้คอยเล็งแลและอนุโมทนาบุญกับลูกชายทั้งสองท่าน ด้วยความสุขใจอบอุ่นใจ และก็ปลื้มปิติใจอยู่ตลอดเวลาอีกด้วย และด้วยผลแห่งบุญบวชนี้ก็ได้ส่งผลทำให้กายของท่านเทพธิดาใหม่ มีความผ่องใสและสว่างไสวมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม อีกทั้งเทพยวิมานท่านที่มีขนาดใหญ่โอฬารอยู่แล้ว ก็มีขนาดที่ขยายใหญ่โตมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วย ซึ่งจะแตกต่างจากเมืองมนุษย์เห็นไหมจ๊ะโอ้ ก็จะขยายได้ทีนี่ หืดขึ้นคอเนอะ แต่นั่นแค่บุญนั้น พอนึกถึงบุญแล้วก็ ขยายเลย โอ้ ขยายทั้งวิมานทิพยสมบัติบริวารอะไรต่างๆรัศมีอะไรต่างๆบนสวรรค์นี่เขาจะวัดกันด้วยรัศมีเนอะคือวัดกันด้วยกำลังบุญใครมีบุญมากจะมีรัศมีสว่างมาก ผู้ที่มีรัศมีสว่างมากจะได้ อยู่นั่นหน้า หรือไปไหนก็ไปก่อน พอรัศมีน้อยจะหลบข้างทาง แล้วมันก็ถอยหลังไปเลยนะ ท่านรู้สึกเป็นสุขใจอบอุ่นใจแล้วก็ปลื้มปิติใจกับบุญตลอดเวลา ซึ่งท่านเทพธิดาใหม่หรือคุณแม่ของลูก ก็ได้ฝากสารแห่งความรักและความคิดถึง มาถึงเทพบุตรในเมืองมนุษย์หรือคุณพ่อของตัวลูก และลูกๆของท่านทุกคนในทำนองที่ว่า ขอบคุณลูกๆทุกคน ที่ได้ดูแลตัวท่านเป็นอย่างดีมาโดยตลอด โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ตัวท่านป่วย ตัวท่านรู้สึกซึ้งใจ ซาบซึ้งในตัวลูกๆทุกคนของท่านเป็นอย่างมาก นอกจากตัวท่านจะรู้สึกรักและซาบซึ้งใจในตัวลูกๆทุกคนแล้ว ตัวท่านยังรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณพ่อของลูกอีกด้วย เพราะคุณพ่อของลูก <laughs> เป็นคู่ชีวิตที่ดีมากๆเลย โอ้สงสัยเดี๋ยววิมานไปเคียงกันอีกแล้วเนี่ย ในตอนนี้ตัวท่านได้มาอยู่ที่ดุสิตบุรีแล้ว ตัวท่านมีความสุขมากๆเลย ตัวท่านได้เห็นผลแห่งบุญในตาของตัวท่านเองแล้ว ว่าบุญมีจริงสวรรค์มีจริง และบุญในผลที่เกินควรเกินคาดกว่าที่เราจะจินตนาการได้จริงๆดังนั้นตัวท่านจึงอยากให้คุณพ่อของลูกและลูกๆของท่าน ทุกคนใช้วันเวลาที่ผ่านไปให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ด้วยการ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ตรงนี้ท่านเน้นมากนะจ๊ะ คืออยากให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวเนี่ยให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญทุกๆบุญร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะ อย่างเต็มที่เต็มกำลังไปให้ได้ตลอดชีวิต ซึ่งตรงนี้ท่านจะเน้นมากเลย รู้สึกท่านรักครอบครัวท่านเนาะ เพราะตัวท่านปรารถนาอยากที่จะให้ทุกๆคน ได้มาอยู่ด้วยกันกับท่าน โดยตัวท่านจะรอทุกๆคนอยู่ที่ดุสิตบุรีแห่งนี้ แต่ยังไม่ให้ไปตอนนี้ ในตอนนี้ตัวท่านได้รับบุญ ทุกๆบุญที่คุณพ่อของลูก และลูกๆทุกคนได้ทำและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลส่งมากับท่านแล้ว โดยเฉพาะบุญบวชของลูกชายของท่านทั้งสอง ซึ่งตัวท่านรู้สึกปลื้มปิติใจที่ได้เห็นลูกชายของท่านทั้งสองได้บวชเป็นพระ และรักในการสั่งสมบุญ ซึ่งทุกครั้งที่ตัวท่านได้เห็นภาพการสั่งสมบุญของลูกๆทุกคนตัวท่านจะรู้สึกชื่นใจและปลื้มปิติเบิกบานใจเป็นอย่างมาก ขอให้คุณพ่อของทุกลูกและลูกๆทุกคนสั่งสมบุญให้มากๆและทุกครั้งที่ทุกคนได้สั่งสมบุญแล้ว ก็ขอให้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้กับท่าน ด้วย นี่เป็นเรื่องปกติของผู้ที่มีกายละเอียดและไปเห็นผลแห่งบุญแล้วอีกทั้งตัวเองไม่อาจจะทำบุญได้เหมือนสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ จะได้บุญต่อเมื่อผู้มีชีวิตอยู่ทำบุญและอุทิศไปให้ ตรงนี้จะเน้นเลยอยากให้ผู้มีชีวิตอยู่สั่งสมบุญและอุทิศไปให้ นี่นะจ๊ะตัวท่านจะคอยตามอนุโมทนาบุญทุกๆบุญกับทุกๆคนอยู่ที่ดุสิตบุรีแห่งนี้เนี่ย สำหรับบุพกรรมใดจะทำให้คุณแม่ลูกต้องมาป่วยด้วยโรคตับแข็งไตวาย แล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคไตนั้น เรา ก็คงจะต้องมาติดตามรับฟังในวันถัดไปนะ